การเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเป็นประชาคม ASEAN นั้นเป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วนนะคะที่ต้องร่วมมือกันเสริมสร้างศักยภาพของประเทศในทุกระดับชั้น ซึ่งนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการก็มุ่งสร้างความตื่นตัวตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะคะ ซึ่งกำลังอยู่ในวัยจดจำได้เป็นอย่างดี ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
รัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคม ASEAN และกำหนดเป็นนโยบายเพื่อความต่อเนื่องภายหลังเข้าสู่ประชาคม ASEAN โดยเฉพาะการพัฒนานักเรียนในทักษะด้านภาษา ตลอดจนการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ คุณลักษณะที่สำคัญของความเป็นพลเมือง ASEAN และพลเมืองของโลก ทุกเช้าทางโรงเรียนอนุบาลทานตะวัน จะให้ความรู้เกี่ยวกับประชาคม ASEAN โดยครูเจ้าของภาษาทั้งจีน อังกฤษ ไทย ผ่านกิจกรรมร้องเล่นเต้น เพื่อเพิ่มความสนุกสนานในการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยให้เด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงทั้งด้านวัฒนธรรมและภาษา
อันนี้เห็นความสำคัญคิดว่าตั้งแต่เราภาษาไทยเราพูดได้ก่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจีนอังกฤษถ้าเราเสริมตั้งแต่แรก คิดว่าไม่ยากสำหรับเด็ก เพราะเด็กเนี่ยนะคะมีสรีระของลิ้นที่ เหมือนกับว่าเขาห่อลิ้นได้ดีนะคะสำหรับครูจีนเองเนี่ยถ้าเกิดเขาใช้ทักษะสรีระของเด็กจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเรามาพูดเอาตอนโตเนี่ยเราอาจจะพูดไม่ชัด แต่ถ้าเกิดสำหรับเด็กแล้วเนี่ยถ้าเราปูพื้นฐานแล้วเด็กจะพูดได้ชัดมาก สำหรับเด็กเพราะว่าจากที่เจ้าของภาษาจริง ๆ พอมาเห็นเด็กพูดภาษาจีนภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเด็กเราเนี่ยพูดได้ชัดเจนค่ะ
ได้แล้ว
ทุกวันศุกร์นักเรียนทุกคนจะแต่งตัวตามสบายในชุดประจำชาติของแต่ละประเทศในประชาคม ASEAN ยังเป็นการเสริมสร้างให้เด็กๆได้จดจำเอกลักษณ์ของแต่ละชาติได้มากยิ่งขึ้น
เพื่อนๆจะเห็นว่าแต่ละประเทศภาษาก็ไม่เหมือนกัน และมีอีกหลายอย่างที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น แต่ละประเทศนับถือศาสนาไม่เหมือนกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีเหมือนกัน เพราะความแตกต่างกัน เราจึงต้อง เรียนรู้เรื่อง ASEAN เพราะเราจะได้เป็นหนึ่งใน ASEAN เดียวกันเหมือนคำขวัญที่ว่า หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งประชาคม ขอบคุณค่ะ รู้จักคำทักทายของประเทศ ASEAN ก่อนนะคะ
เด็กหญิงธัญลักษณ์ตันติสุธนารมหรือน้องออม ระดับชั้นอนุบาล 3/2 กำลังให้ความรู้ความเหมือนและความแตกต่างของทั้ง 10 ประเทศในประชาคม ASEAN ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นจากประสบการณ์จริง ดังนั้นการพัฒนาด้านการศึกษาหากได้รับการสนับสนุนและให้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน จะสามารถช่วยพัฒนาศักยภาพเยาวชนไทยให้ทัดเทียมกับนานาประเทศได้อย่างแน่นอน